ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่เพิ่มเติมนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้าทุกคนบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับก็มีใครกันบ้างทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่หรือว่าแพ็คของตำนานแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นะครับทุกคน ก็เข้ามาแทนที่ของแพ็คนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คเดิมหรือแพ็คปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของลาลิกาสเปนกองกลางคนหรือว่ามิดฟิลเดอร์นะครับก็นำทัพโดยเดโก้ชาบี้และก็กูตีนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ที่เข้ามาแทนที่ก็คือเป็นแพ็คของนี่เลยทุกคนเป็นแนวรับของอิตาเลียนลีกคนหรือว่าอิตาเลียนลีกกราเดียนนะครับ เป็นนักเตะของอินเตอร์มิลาน AC มิลานและก็ AS โรม่านะครับไม่ว่าจะเป็น บาเรซี่คนไมคอนนะครับและก็คานเดล่านะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยกันนะครับก็คลิปนี้นะครับเราทำการพูดถึงนักเตะตำนานกันก่อนเลยเลยกันนะครับก็คือเริ่มกันที่คนแรกเป็นทางฝั่งของคานเดล่านะครับตำแหน่งของแบ็กซ้ายครับทุกคน ค่าพลังเวล1อยู่ที่ 83 เวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับสำหรับคานเดล่าแบ็กซ้ายจาก AS โรม่านะครับ ต่อมาคนที่ 2 เป็นไมคอนครับทุกคนตำแหน่งของแบ็กขวานะครับค่าพลังเวล1อยู่ที่ 84 เวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับสำหรับไมคอนจากอินเตอร์มิลานนะครับและปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายนั่นก็คือบาเรซี่จาก AC มิลานครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับ ค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับสำหรับบาเรซี่ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนสำหรับ 3 ตำนานที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกพวกนักเตะของไฮไลท์ให้บ้างเลยกันนะครับ แต่ก็ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีไอเทมอัพ skill ทุกคนไอเทมอัพเลเวลรวมไปถึงการแจกทองฟรี 50 ทองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.